คุณ SPC บอกเฮียหนุ่มผมอกหักครับคุยกันมาสามปีเคยคบกันครั้งหนึ่ง จู่ๆวันนี้เขาบอกมีแฟนใหม่แล้วผมช็อกเลยครับเฮียทำงานเก็บเงินเพื่อใช้ชีวิตคู่กับเขามาแต่มาเจอแบบนี้เป้าหมายชีวิตผมไม่มีครับเฮียร้องไห้ผมทำหาอะไรไม่ได้ครับเฮีย เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งชีวิตมึงจะดีขึ้นตอนนี้มึงอยากร้องห่มร้องไห้มึงอยากไปอะไรมันก็เรื่องของมึงแต่ถ้าวันไหนที่มึงคิดจะกระโดดน้ำตายนะมึงฟังกูนี่ เฮียเป็นคนหนึ่งที่เคยที่เคยฆ่าตัวตายมาแล้วครับพูดได้เนาะ เป็นคนที่เคยฆ่าตัวตายมาแล้วแล้วเข้าโรงพยาบาลล้างท้องมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนั้นชีวิตกูโคตรตกต่ำเลยไอ้สัตว์ ว่ามันไม่มีใครรักกูแล้วอะจริงๆตอนนั้นอะ แล้วย้อนกลับไปวันที่ กินยาฆ่าตัวตาย รู้สึกว่าผิดมากไอ้เหี้ยมาเห็นแม่ร้องไห้ข้างเตียง มาเห็นแม่ตัวเองเยนูร้องไห้ข้างเตียง ร้องไห้แบบเอากูอะ อุ้มเฮียขึ้นรถ แล้วรีบวิ่งเข้าส่งโรงพยาบาล ตอนนั้นยังมีสติอยู่นะครับแต่โดนช่วงโดนหลังล้างท้องให้น้ำเกลือแล้วไม่มีสติละไม่เห็นอีกทีแม่ฟุบอยู่ข้างเตียงตัวเอง วันนี้เป็นพ่อคนละ ลูกกำลังจะเข้าโรงเรียนอีกไม่กี่วันข้างหน้า อยากจะกราบตีนขอโทษแม่ด้วยซ้ำไปที่ทำสิ่งที่เลวร้ายไปในวันนั้น กว่าที่จะคลอดออกมาได้ครับกว่าที่จะเลี้ยงเป็นคนได้กว่าจะกินนู่นกินนั่นนี้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้โตมาจนทุกวันนี้แพนด้าสามขวบกูรู้เลยสิ่งที่กูทำวันนั้นคือโคตรเหี้ยมาก พ่อแม่มึงจะเสียใจขนาดไหน วันนี้เมียทิ้งไม่เป็นไรครับช่างแม่งดิผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลกนี่หว่า พูดได้ก็พูดได้เนาะก็เคยอกหักครับเคยอกหักเฮิร์ตอยู่อาทิตย์เดียวเหี้ยอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเวลาจะค่อยๆทำให้มึงลืมไป อีกสักเดือนหนึ่งมึงจะดีขึ้น สองเดือนมึงจะเริ่มคุยกับเพื่อนแล้วมึงจะเริ่มมีคนใหม่เข้ามาพอเดือนที่สามมึงหมดแล้วครับมึงลืม จงเอาเงินคริปโตที่มึงเก็บมาทุกวันนี้ไปลงกับบิตคอยน์และอีเธเรียมและรอผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในชีวิตมึงนี่คือคำแนะนำที่ดีที่สุดและอย่าทะลึ่งฆ่าตัวตาย วันไหนจะฆ่าตัวตายนึกถึงหน้าแม่มึงไว้ ถ้ามึงตายใครจะเลี้ยงแม่มึง จบนะครับ